อ่าโตไอ้น้องเฮามาแต่ซ้อมเฮือ มีจะคนนี่รวมหมดนี่หลายแท้ โอ้ เด็ก <laughs> โอ้มาแต่เลี้ยงควายถือไม้พายนะบ่เป็นลายควาย โอ้ตัวชายน้อยชายใหญ่ โลดเทินขึ้นมา
มีอยู่สามสิบปลาย
<laughs>
บริษัทก็มาช่วยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยมาแต่ซ้อมเพื่อพาไอ้น้องพาลงไปซ้อมเพื่อ
เออเออเออ
เออ
ลูกหลานบอก
เออปู้ปู้ขนปู้ขน
ผู้คนมา
โอ้ชายน้อยก็อันนี้ล่ะนี่ บ่ใหญ่ชายน้อยอายุสิบสาม สิบสี่
ทีมชายน้อยเด้อพ่อกะ
แขวกทีมใส่น้อยว่ะ
ฮะ
ทีมใส่ใหญ่เด้อ
นายหัวสหายกรสวรรค์ โอ้ <laughs> กำลังไล่ขึ้นกำแพงอยู่ง่ายอยู่ง่ายจะขึ้นหมดเนาะ
ขึ้นมาจากห้าง
โอ้ ไป ไปเตะบานต่อบ่ เตะบานออกกำลังกายขาจังเมื่อ เฮ้อมา ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน หนึ่ง สอง เลี้ยวเบื้องกล้องทำไมหนึ่ง เออโอ้คือแท้หนึ่ง สองสาม เออ คักคักคัก นี่ ไอ้น้องนักสีพายเต็มเลย นี่ ทั้งสีพายน้อยสีพายใหญ่ ถือว่ามื้อนี้สามัคคีกันขนาดมื้อนี้ฮะ <laughs> สามัคคีคือพลัง นี่แม่นกิจกรรมยามแลงของสำหรับนักสีพายเนาะ ให้ซ้อมเตะบาน อ่าอยู่ที่เดินวัดนี่แหละเนาะ คือว่า สำหรับออกกำลังกายแข้งกายขา สำหรับนักสีพายทีมน้อยทีมใหญ่ ก็ถือว่าให้ออกกำลังกาย เตะบานให้มันมีกำลังกายแข้ง ถือว่าเฮาบ่ได้ค่อยสู้ออกกำลังกายแข้งเนาะ